สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาอยู่กันในช่องของ twinthug tv อีกแล้วนะครับ กับช่องของฝาแฝดนะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่หกแล้วนะครับของเกม Guardian Tales นะครับ อี พี นี้นะครับเราจะมาพูดถึงสิ่งที่หลายๆคน เล่นแล้วไม่รู้เนาะบางคนก็เล่นไปนานแล้วก็ยังอาจจะเผลอไม่รู้อะไรเงี้ยนะ หรือว่าผู้เล่นใหม่ที่ไม่รู้ก็เข้ามาดูได้นะครับ อย่างแรกที่ผมจะพูดเลยคือเรื่องของ แผนที่บ้านนะครับ จะมีอะไรดีๆเยอะมากเลยบางคนสงสัยว่าเอ๊ะมีไว้ทำไมอะไรอย่างนี้นะ บางทีเราก็จะมีร้านค้านะครับ ของพวกนี้เราก็สามารถซื้อได้เนาะอัปเกรดได้นะครับ แล้วก็จะมีของแปลกๆอีกเยอะเลยเนาะ ที่เราต้องปลดล็อกซึ่ง สิ่งที่ดีมันอยู่ตรงนี้ครับ นี่ เทพธิดาตัวนี้นะ ใช้หนึ่งล้านนะครับ ซึ่งปกติเนี่ยไอ เพชรสีชมพูเราจะไม่พอนะ เนี่ย ลิมิตสะสม เอส พี ปราสาทลอยฟ้านี่นะ ให้เราอัพบ้านหลักนะครับ เป็นหลักเนาะ โรงแรมเนี่ยเป็นหลักเนาะ แล้วก็อัพต้นไม้นี่เนาะ ต้นไม้นี่จะช่วยเพิ่มในการ สะสม เอส พี นะครับ จะทำให้มันขยายได้เยอะขึ้น บางคนสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไม จะทำยังไงให้มันถึงล้านอะไรเงี้ยนะ ต้องอัพที่ต้นไม้ต้นนี้นะ แล้วก็พออัพไม่ได้แล้ว ต้องการโรงแรมเลเวลหกอะไรเงี้ย เราก็มาอัพโรงแรมต่อเนาะ แล้วก็พยายามเก็บมารัวๆเลยเพื่อเอามาเอาตัวเทพธิดาตัวนี้เนาะ มันคือตัวนี้ นะครับ แล้วก็ เราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องการคอมโบนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันใน กิลด์แล้วกันว่าคอมโบยังไงเนาะ อ่าก่อนมาพูดเรื่องการคอมโบนะครับ ตอนนี้ผมสร้างกิลด์แล้วนะครับ เผื่อใครที่อยากเข้านะครับ ก็มาคอมเมนต์ได้เนาะ เดี๋ยวผม จะเชิญไปนะครับ คอมเมนต์ชื่อตัวละครให้ผมแล้วกันเนาะ แล้วก็มาช่วยกันตีหุ่นตรงนี้ด้วยนะ เผื่อบางคนไม่รู้นะว่าเข้ากิลด์แล้วต้องเช็คชื่ออย่างเดียวหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ ต้องช่วยกันตีหุ่นด้วยนะ อันดับกิลด์จะได้ขึ้นสูงๆนะ เวลาจบแรงก็จะได้เพชรเยอะเนาะ ช่วยกิลด์ไป เอามาพูดถึงเรื่องการคอมโบต่อนะครับ การคอมโบที่ดีเนี่ยมันจะ ได้ครบสี่ครั้งนะ แต่ถ้าเราทำดีๆจนครบเนี่ย เราอาจจะได้วนกลับมาใช้สกิลหลักอีกครั้งหนึ่งก็เป็นห้าเนาะ
This is enough, right?
นี่ ก็จะประมาณนี้นะครับ มันก็จะรีด damage ให้เราได้สูงพอตัวเลยเนาะ การ combo นะครับ มีข้อดีคือ เอ่อ มันจะรีด damage ได้สูงมากนะครับ หรือว่าด่านที่ผ่านยากๆเนี่ย เราก็จะผ่านได้ง่ายขึ้นนะ ถ้าเกิดเรา combo เป็นนะ บอสก็จะโดนตบแบบแรงมาก เพราะว่าสี่ครั้งก็รวม damage ไปก็หลายหมื่นนะ ถ้าจัดตี้ดีๆเนี่ยมันจะได้สี่ครั้งเนาะ เหมือนเมื่อกี้แล้วมันก็จะวนกลับมาอีกรอบนึง เราก็จะได้ใช้ skill หลักอีกครั้งหนึ่ง มันก็ถือว่าโอเคอยู่นะ แล้วเราก็จัดตี้ดีๆเนาะ ก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงในเรื่องของตัวหลักก่อนเลย อ่า การที่เราจะ combo นะครับ เราต้องมาดูก่อนเลยสิ่งแรกนะครับ ที่ควรรู้ก็คือ damage ของแต่ละธาตุนะครับ อ่า กดดูก่อนนะ นี่ ของแต่ละสถานะผมพูดผิด หากอยู่ในสถานะล้มนะครับ แล้วก็จะเพิ่มมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ในระยะประชิด ลอยก็เพิ่มมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ระยะไกลนะครับ เลือดออกเนี่ย สีเขียวก็จะดีหน่อย เพราะว่า สองร้อย damage เลยเนาะ หรือว่า ดี พี เอส นะครับ อ่า แล้วเราก็มา ดูกันที่ตัวหลักนะครับ การจะ combo ต้องติดสถานะนั้นๆด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่ากดกดไปแล้วมันจะติดนะ ต้องติดสถานะ เอ่อ เช่นล้ม หรือว่าเลือดออก หรือว่าสถานะอื่นๆ เช่นลอยอะไรเงี้ยนะ ต้องให้มอนตัวนั้นๆติดสถานะนะครับ ไอหุ่นเมื่อกี้คือมันติดสถานะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไงในกิลด์มันก็เลยง่ายเนาะ แต่จริงๆมันจะไม่ง่ายอย่างนั้นนะ เราต้องฝึกให้ชินนะ และการ combo มันก็จะมีหลายรูปแบบหลายแนวนะครับ มันก็แล้วแต่คนจะพลิกแพลงเอาเนาะ ไม่มีตายตัวนะครับ เผื่อบางทีกดพลาดอะไรเงี้ย เราก็ต้องแก้สถานการณ์เฉพาะหน้าให้ได้เนาะ แล้วก็ก่อนที่จะทำ combo ได้เนี่ย เราต้องปลุกพลังเนาะ ปลุกพลังให้ตัวหลักเรา อ่า มาดูที่การปลุกพลังของตัวหลักนะครับ นี่เข้าไปเลย นี่เราต้องอัพ วงแรกให้เต็มก่อนเนาะ อัพวงแรกนะครับ ให้ครบก่อน แล้วก็อัพตรงกลางอีกทีเนาะ เผื่อใครไม่รู้มันอัพตรงกลางได้นะ เนี่ยแล้วมันก็จะมีเงื่อนไขการเกิด เอ่อ combo นะครับ เราต้องทำอย่างนี้ทั้งตี้นะ ที่เราจะเอามา combo นะ แล้วก็อัพให้มันครบแล้วกัน วงแรกมันก็ใช้ไม่เยอะนะครับ แล้วก็ ตัวหลักที่เราถืออาวุธอะไรเนี่ยสำคัญนะครับ สมมติว่าถืออาวุธอันนี้มันก็จะออก skill ของอาวุธ นั้นๆ เอ่อแล้วก็สถานะของตัวหลักเนี่ยมันก็จะ chain เป็นลูกโซ่นะ เห็นตรงลูกโซ่ตรงรูปนี้ไหมครับ ตรงไอ้ skill ต่อเนื่องข้างล่างซ้ายนี่นะ ดูอ่าดูในนี้ก็ได้นะ เนี่ย skill ต่อเนื่องเนี่ยนะ มันก็จะมีโซ่ใช่ไหม การ combo นี่ผมอธิบายยากมากเลยนะ จริงๆมันก็ฟังเข้าใจยากด้วยแหละ ผมจะพยายามพูดแล้วกันนะ การจะต่อ combo ถ้าเป็นสถานะอเนี่ยจะดีมากเลยนะ เพราะว่า เราสามารถเอาไปปิดหรือว่าเอาไปใช้ตรงไหนก็ได้นะ สถานะอคือเราไม่จำเป็นต้อง รอให้ ติด นั้นๆนะ สถานะมันก็จะมีอยู่สี่แบบนะครับ ก็คือลอยล้มเลือดออก แล้วก็อ ให้เราดูที่โซ่ของแต่ละตัวนะว่าตัวไหนใช้แล้วต้องต่อตัวไหน พยายามฝึกให้เก่งนะครับ เช่น อ่า มาดูกันนะครับ สมมติว่าผมเปิดด้วยตัวนี้เนาะ ตัวหลัก แต่คาถาผมเนี่ยใช้ skill เป็นเลือดออกนะ พอเลือดออกปุ๊บเนี่ย เราก็ดูตัวต่อไปคือลอย เราก็ต้องหาลอย นี่ ตัวนี้ลอย เราก็ใช้ตัวนี้ combo ต่อได้นะครับ แล้วมันก็จะ เป็นเลือดออก เลือดออกของตัวต่อไปเนาะ ที่มันชี้ไปคือตัวต่อไปนะ ข้างขวาคือตัวต่อไป ข้างซ้ายคือของตัวนี้นะ แต่ว่าตัวหลักเนี่ย ข้างซ้ายนี่อาจจะไม่สำคัญ อาจจะสำคัญที่ skill อาวุธนะ skill อาวุธจะเป็นตัวออกอันแรกนะ แล้วก็มาที่ลอยเนาะ สมมติว่าผมว่าตัวนี้ต่อลอยแล้วก็เลือดออกเนี่ย ผมก็ต้องหาเลือดออกแหละ แต่ถ้าเกิดมีออยเนี่ย ผมสามารถเอาไปต่ออะไรก็ได้นะ สมมติว่าผมเอา ซึ่งอเนี่ยมันจะมีในจำพวก support หรือว่าพวกตัวแท้งเนาะ มันก็จะมีเนี่ยพวกอนะครับ สมมติว่าผมอยาก หาลอยแล้วผมหาไม่ได้ ผมก็ต้อง ใช้ตัวนี้อ แต่จริงๆใช้นี้ก็ได้นะครับ ลอย สมมติว่าเป็นลอยเนาะ ลอยแล้วก็มาล้ม แล้วก็ต้องหาล้มนะครับ ล้มเนี่ย อันนี้ก็จะครบสี่ตัวแล้วเนาะในชุดนี้เนาะ แต่ว่าจริงๆอมันจะดีที่สุดเนาะ เพราะว่าเราสามารถเอาไปแทน อะไรก็ได้นะ สมมติว่า ตัวนี้ต่อมาเป็นลอย แต่เราหาลอยไม่ได้ เรามีอ แล้วก็เอาอมาแทนเป็น ตัวต่อไป แล้วก็เลือดออก แล้วก็หาเลือดออกนะ ถ้าหาเลือดออกไม่ได้เอา support มาต่อก็ได้นะ ก็อ ก็เป็น หาล้มต่อนะ มันก็จะคอมโบจนครบได้แหละ จริงๆอ่ะ การคอมโบมันมีหลายแนวนะ เราต้องฝึกหลายๆปาร์ตี้ ฝึกหลายๆแบบนะ ฝึกให้เก่งนะครับ ซึ่งเคสแบบนี้มัน บางคนอาจจะไม่รู้จริงๆนะ ผมเล่นแรกๆผมก็ยังไม่รู้เลย ผมว่ามันสำคัญนะ ในการผ่านด่านหลายๆอย่างเนาะ เผื่อใครไม่รู้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตามให้พวกผมด้วยนะครับ จะได้ทำคลิปดีๆออกมาให้ดูต่อเนาะ รับรองว่ามีความรู้แน่นอนนะครับ วันนี้ก็ ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ